สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ สินค้าเข้าค่ะ มาแนะนำนะคะ เป็นงานมินิค่ะ มินิรางอลูมิเนียมนะคะ มาเฟืองค่ะ ตัวนี้นะคะ รางยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรสิบเซนนะคะ อุปกรณ์แถมพร้อมใช้งานนะคะ จะมีลูกดอกนะคะ แถมให้สามดอกค่ะ ยางหนึ่งคู่นะคะ ยางหนึ่งคู่ค่ะ กระสวยสาย พี อี นะคะ แล้วก็มีแว่นเลนส์โพลาไรซ์แถมให้หนึ่งอันนะคะสำหรับใส่ออกหมายนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นไก safe นะคะ เป็นไก safe นกนะคะ ไม่บังตา เมื่อเราใส่ลูกเข้าไปแล้วนะคะ ใส่ลูกหน้าไกนะคะ ใส่ลูกหน้าไก อ่ะ ลูกออกนิ่มๆเลยนะคะ แล้วก็สมมุติถ้าเรา safe นะคะ อันนี้ safe ก็จะไม่ถูกดันออกไปนะคะ เวลาเราปลด safe แล้วเล็งจากทางท้ายนะคะ จะไม่บังตานะคะ น้ำหนักเบามาก สินค้าพร้อมส่งค่ะ เก็บเงินปลายทางนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รวมทั้งของแถมด้วยนะคะ body นะคะ เป็นงานไม้สักค่ะ ปีก สี่สิบสาม เซนนะคะ พร้อมส่งและเก็บปลายทาง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สนใจนะคะ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เก้า สินค้าพร้อมส่งค่ะ สวยนะ สนใจก็ทักมาค่ะ ขอบคุณค่ะ